คลิปนี้นะคะเราก็จะมาอยู่กับไม้ hundred นะคะ ซึ่งเป็นไม้ตัวท็อปเนาะ ตัวท็อปของแบรนด์ hundred เนี่ยก็สามารถการันตีได้จากแบรนด์ Li-Ning นะคะ เพราะว่ามันเป็นเครือเดียวกันเนาะ ซึ่งตอนนี้ตัวท็อปนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวเนาะ ก็จะมี Furon นะคะ Hifonics เนาะ แล้วก็ Nitrix เจ็ดสิบ ก็จะแบ่งเป็น Volta กับ Venom นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ตัวที่แป้งเลือกมาเนี่ยก็จะเป็น อันนี้เลย Nitrix เจ็ดสิบ volta นะคะอ่ะ ก็ทางบริษัทเนี่ยก็บอกว่าคุณแป้งลองเลือกมาหน่อยเนาะว่าแบบอยากลองตีไม้ไหนนะคะ แป้งก็เลยคือส่วนตัวแป้งเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบตี สไตล์แบบ วางนะ แต่งเกมมีจังหวะถึงบุกนะคะ ซึ่ง ไม้ที่แป้งจะเลือกเนี่ยมันจะต้องเป็นไม้ที่หัวค่อนข้างมีน้ำหนักแต่ไม่หนักมากเนาะ แล้วก็ก้านค่อนข้างแข็งแต่ไม่แข็งมากนะคะ ทีนี้เราก็เลยไปดูสเปคเนาะ ก็จะมีหัวที่มีน้ำหนักเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ Nitrix เจ็ดสิบนะคะ จะเป็น Volta กับ Venom นะ ซึ่งไปดูสเปคเนี่ย Venom เนี่ยมันจะเป็นก้านแข็งนะคะ ซึ่งแป้งจะตัดทิ้งเลยเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นก้านกลาง ตอนแรกลังเลนะว่ามันจะโอเคไหมเนาะ เพราะว่ากลัวว่าก้านมันจะอ่อนไปนะคะ แต่ก็ พอมาลองตีก็ถือว่าโอเคนะคะ เป็นก้านที่ค่อนข้างแข็งหน่อยอ่ะ ส่วนสำหรับ Furon นะคะ ก็จะเป็นไม้ที่เปลี่ยนบุกเป็นรับนะ ส่วนสาย control ก็จะเป็น Hifonics นะ ตอนแรกลังเลกับไอตัว Hifonics นะ เพราะว่าเป็นคนตีแบบแนว control เนาะ แต่ว่าอยากบุกได้นะคะ ก็เลยว่าเออ เราเอา Volta ดีกว่าอ่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมารีวิวให้ฟังเนาะสำหรับไม้ hundred สเปคของมันเนี่ยก็จะเป็นไม้สายบุกเนาะ แต่ไม่ใช่บุกแบบ บุกก้านแข็งแบบร้อยเซตอะไรไปไม่ใช่ทำนองนั้นนะคะ จะเป็นแนว เอ่อ เป็นการบุกที่มันต่อเนื่องเนาะ เนื่องจาก frame เนี่ย จุดเด่นของมันเลยนะคะ จะเป็น frame แบบ คมๆเซาะล่องนิดนึงนะ อ่า การที่มันเซาะล่องมาแบบนี้ก็ทำให้มันสวิงได้เร็วนะคะ สเปคของมันเนี่ยขึ้น เอ็น ได้สูงสุด สามสิบสอง ปอนด์นะคะ balance point อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บวกลบห้านะคะ แล้วก็ ก้านเนี่ย เจ็ดจุดศูนย์ เนาะ ก้านเป็นก้านกลางนะคะ ก็เป็นไม้ สี่ ยู นะคะ แล้วก็ เอ็น ที่แป้งขึ้นเนี่ยเป็น เอ็น hundred ศูนย์จุดห้าแปด นะ ก็ตีได้ดีทีเดียวนะคะ feeling ในการตีนะคะ ก็ลูก save ก่อนเนาะ ลูก save เนี่ยทำได้ง่ายมากๆนะคะ เนื่องจากเป็นไม้ที่หัวค่อนข้างมีน้ำหนักก้านกลางๆเนาะ ส่งแรงได้ดีนะคะ เอ่อ ห้าสิบ คะแนนเนี่ยแป้งให้ เก้า คะแนนไปเลยนะ ที่ไม่ให้สิบ เนื่องจากก้านของมันเนาะ ถ้าอยากให้ลูก speed ดีกว่านี้ ก้านต้องแข็งขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ก็อันนี้ถือว่า เข้ากับวงสวิงแป้งนะ เพราะว่า จะใช้แขนช่วยนิดนึงเนาะ ข้อมืออย่างเดียวแป้งไม่สามารถที่จะ control ให้มันถึงหลังได้ ต่อมานะคะ ลูกตบ ลูกตบตัวนี้ให้แปดเต็มสิบนะ เนื่องจากเหมือนกันเลยนะคะ มัน ก้านมันเป็นก้านค่อนข้างแข็งเนาะ แต่สวิงได้ดีนะ แล้วก็ เอ่อ ถ้ามันเป็นเฟรมคมๆแบบเนี้ย ในการที่จะ ยกทุบได้ต่อเนื่องเนี่ยทำได้ดีมากๆนะคะ คือแป้งรู้สึกว่าถ้าเฟรมที่มันเป็นบล็อกเฟรมอ่ะ มันอาจจะตบได้ ได้ได้แรงกว่านี้อ่ะ แต่ว่ามันก็จะยกไม้ไม่ได้เร็วเท่านี้ ซึ่งความถูกใจของแป้งเนี่ย แป้งถูกใจแบบนี้มากกว่านะ อ่า เพราะว่ามันยกทุบได้ดีมากๆนะคะ ต่อมาลูกตัดลูกเคาะเนี่ยก็ให้เป็นเก้าเต็มสิบเลยนะคะ เพราะว่าทำได้ดีอยู่แล้วเนาะ เนื่องจากหัวมีน้ำหนักนะคะ ส่วนลูกรับนะคะ ลูกรับเนี่ย ให้แปด สิ่งที่หายไปสองคะแนนเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักหัวนะคะ แต่ มันก้านเนี่ยมันช่วยส่งมากๆเนาะ เนื่องจาก ก้านมันมีแรงดีดคืนลูกได้ดีมากอะ ส่วนลูกดาดลูกกระแทก อันนี้ให้แปดเหมือนกันเนาะ เพราะว่า เอ่อ มัน มันยกได้ค่อนข้างเร็วนะ ต่อมานะคะ แป้งจะพูดถึงจุดเด่นของไม้นี้เลยนะ จุดเด่นของไม้เนี่ยก็ต้องเป็นในเรื่องของเฟรมนะ การที่มันเป็นเฟรมคมๆแบบเนี้ย มันทำให้สวิงตบได้ต่อเนื่องนะ แล้วก็ แป้งคิดว่า เอ่อ เฟรมแบบเนี้ยตอนแรกมองว่ามันน่าจะตบไม่ได้หนักอะ แต่กลายเป็นแบบมันตบได้เต็มแล้วก็แรงมากๆนะ คือก่อนหน้านี้แป้งได้ลงคลิป ลงไปใน TikTok เนาะ ก็ เอ่อ เสียงลูกตบมันจะแบบแน่นมากๆอะ คือไม่คิดว่ามันออกมาจากไม้ที่เป็นเฟรมแบบนี้นะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ไม้นี้เนาะ เหมาะกับใครนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเหมาะกับผู้เล่นที่มีวงสวิงแบบแป้งอะ ก็คือไม่ได้ใช้ข้อมือจ๋านะ แล้วก็ไม่ได้แข็งแรงสุดๆ ก็สามารถตีได้เนาะ ไม้นี้มันจะช่วยให้คุณตบได้แรงขึ้นนะคะ มันเป็นไม้บุกที่ตีสบาย อันนึงเลยนะ คือแป้งกำลังคิดว่ามันเหมือนไม้ไหนเนาะ นึกไปถึงเบฟสวอตสิบสอง ตัวสีน้ำเงินตัวเก่า มันก็ไม่ใช่อ่ะ ตัวนั้นมันจะก้านแข็งแล้วก็กระด้าง ตัวนี้ก้านค่อนข้างนุ่มเลยนะคะ แล้วก็นึกไปถึงเบฟสวอต เอส อี เอส อี ก็ก้านอ่อนไป ตัวนี้จะแข็งกว่านิดนึงเนาะ นึกไปถึง Hypersonic ตัวนี้ก็คือสวิงได้เร็วกว่า แต่ถามว่าคล้ายไหม มันก็เป็น feel โซนๆนั้นนะ ที่แบบ ไม้เร็วๆหน่อยเนาะ แล้วก็ตบได้นะ แต่รู้สึกตัวนี้ก้านจะค่อนข้างอ่อนกว่านิดนึงนะคะอ่า แล้วก็นึกไปถึงถ้าเป็น วี เอส นี่ เฟรมคมๆนึกไปถึง King Kong แต่ตัวนี้ยังไม่เท่าอันนั้นอ่ะอันนั้นจะแข็งแล้วก็ทุบได้แบบ หนักจริงๆเนาะแต่กระด้างนะคะ ตัวนี้มันจะเป็น feel แบบนุ่มๆเนาะแล้วก็นึกไปถึง วี เอส Kiswat เอ็กซ์ พี นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ เอ็กซ์ พี Pro ตัวใหม่นี้นะ เอ็กซ์ พี ตัวธรรมดานะคะตัวนั้นอะ ก้านจะอ่อนไปสำหรับอันนี้นะแล้วก็ ถามว่าลูกตบอันนี้ทำได้แรงกว่านะความรู้สึกแป้ง หัวก็ไม่ได้หนักเท่า เอ็กซ์ พี แต่ตัวนี้ทำได้แรงกว่านะคะก็สุดท้ายนี้นะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ตัวท็อปแล้วนะจากแบรนด์ Hundred นะคะซึ่งมันการันตีด้วยแบรนด์ Li-Ning เนาะซึ่งเป็นเครือเดียวกันนะคะ แล้วไม้ปัจจุบันเนี่ยตัวท็อปเนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ หกพัน กว่า เจ็ดพัน กว่านะคะซึ่งตัวนี้ราคาแค่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่ว่าคุณจะได้ไม้ ที่ดี ที่เป็นตัวท็อปนะคะในราคาแบบย่อมเยาเนาะซึ่งใครที่ไม่ติดแบรนด์นะแป้งแนะนำนะคะว่าแบรนด์ Hundred เนี่ยมันมีจุดเด่นอยู่ที่ก้านนะคะตั้งแต่ตัว ทีเล็กแปดร้อยอ่ะตัวนั้นนะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แต่ก้านดีมากๆนะคะดีจนแบบงงไปเลยอ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะซึ่งแน่นอนว่า วัสดุที่ให้มา แล้วก็ feeling ในการตีเนี่ยมันจะต้องแบบ ว้าวกว่าแน่นอนนะคะใครที่ ไม่ได้ติดแบรนด์ก็อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะตัวนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่อยากเล่นเกมบุกแบบต่อเนื่องนะแต่ถ้าใครที่แบบเป็นสายบุกจ๋าไปเลยเนี่ยก็น่าจะเชียร์ Nitrix เจ็ดสิบ Venom นะคะอ่ะหรือใครที่เป็นสายแบบดัดดาดนะตีคู่นะคะก็ Ferron ก็น่าสนใจนะคะแล้วก็ใครที่เป็นสาย control ก็ให้ไป Hifonics นะคะอ่ะก็ สำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้หรือมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ